สวัสดี FC พี่น้องที่ติดตามช่องของวิทย์ ภูดินนะครับ วันนี้ผมจะพามาเบิ่งควายอยู่ตลาดนัด บ้านหัน อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ FC พี่น้องครับ ซึ่งมื้อนี้เป็นนัดวันพุธที่ 29 ธันวาคม 2564 นะครับ จะเป็นนัดสุดท้ายของปีแล้วนะครับ เดี๋ยวจะถามพี่เจ้าของควายเพิ่นพี่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาควายมาจากตัวครับพี่เนี่ย
สองครับ
เอามาสองตัวนะครับ เป็นควายตัวแม่หรือตัวผู้ครับพี่เนี่ย
อันนี้ตัวเมียอันนี้ตัวผู้
อันนี้ตัวเมียนะครับ อีกตัวนั่นเป็นตัวผู้นะครับ
82,000อ่ะ
82,000ในตัวไหนครับ ตัวไหนก่อน ตัวเท่าไหร่ครับ
82,000
82,000นี่นะครับ FC พี่น้องครับ เพิ่นเป็นควายสายพัฒนาบ่ เป็นลูกของตัวไหนครับเนี่ย
ที่บูนแม่ไอ้ ควายบ้านเฮาล่ะ
โอ้แม่เป็นควายบ้านพอเป็นเด่นพิบูล นี่นะครับ FC พี่น้องครับ เป็นลูกของเด่นพิบูล
เอาพ่อนี้
ตั้งราคาไว้ที่ 82,000นะครับ FC พี่น้องครับ
82,000กับมันไก่กับมึงวะ
ตัวนี้ห้องไว้หลายปานไหนครับเนี่ย
ตัวนี้52,000ครับ
อันนี้52,000ตัวนั้น
82,000
ตัวแน่นอนนั่น82,000นะครับ FC พี่น้องครับ ตัวผู้นี่52,000นะครับ เนี่ยราคาแตกต่างกันบ่นะครับ FC พี่น้องพิจารณาเบิ่งเอานะครับ ควายน้อยตัวเมียนะครับ แต่ว่าราคาแพงกว่า ควายตัวผู้นะครับ ขอถามนะครับควายตัวผู้เนี่ยเป็นลูกของตัวไหนครับนี่
อันบ่รู้สายครับเพิ่นว่าสายเพชรอุดรล่ะแต่มันสิแม่นบ่
เพิ่นว่าสายเพชรอุดร เบิ้งนะครับ
82,000ครับ
ตัวขวามือนี่นะครับ 82,000ตัวซ้ายมือ 82,000นะครับ ขอโทษนะครับว่าผิด ตัวนี้52,000นะครับ เจ้าของเพิ่นบอกว่าเป็นสายเพชรอุดรเป็นควายตัวผู้นะครับ FC พี่น้องครับ เดี๋ยวผมจะขอเบอร์โทรเจ้าของควายเพิ่นไว้นะครับ FC พี่น้องครับ ขอเบอร์โทรนะครับ
080
080
372
372
071
2071ซื้อว่าจังไดครับ
ห้อยบอยครับ
ห้อยบอยอยู่จังหวัดใดครับ
อยู่ท่าพระอยู่ขอนแก่น
อยู่ท่าพาขอนแก่นนะครับ FC พี่น้องครับมาควายตัวใดก็โทรเข้ามาหาห้อยบอยเพิ่นได้นะครับ ขอทวนเบอร์โทรอีกรอบนะครับ
080
080
372
372
2071ครับ
2071นะครับ FC พี่น้องครับ
นี่แล้ว
นี่เดี๋ยวพามาเบิงควายอีกนะครับ FC พี่น้องครับพี่สวัสดีครับ
ครับผม
ครับควายตู้ตัวน้อยๆเนี่ยตั้งราคาไว้หลายปานใดครับนี่
55,000ครับ
55,000นะครับ FC พี่น้องครับ
ตู้รอด
เป็นตัวแม่หรือตัวผู้ครับนี่
ตัวเมียตัวเมีย
ตัวแม่สูงหลายปานใดครับ
สูงบ่ฮู้อยากเบิ่งเอาโลดสายตา
ก็สิประมาณ130 กว่านะครับ
แม่น จังไดบุบ่วัดจักเทื่อ
นั่นนะครับ ตั้งราคาไว้หลายปานใดครับ
55,000
55,000นะครับ ผู้ใดมักควายตู้จะเอาไปเลี้ยงนะครับต่อไปบ่แน่นะครับอาจจะเป็นเขา อุ้มบาทนะครับ หรืออาจจะเป็นเขาอ้อมแก้วนะครับเพราะว่าเริ่ม กอดลงทั้งสองข้างนะครับ
ตู้งามตู้งาม
ตู้งามนะครับอ้วนท้วนสมบูรณ์ ตาแต้มนะครับ
โอ้ยตาคือแจ้บ่ได้ ตู้เงินตู้ทองแม่เสียหมู
แล้วตัวเขากลางๆนั่นเด้ครับนะ
โอ้อันนี้ท้องพญาหงส์ครับได้7-8 เดือนแล้วล่ะ
ท้องกับพญาหงส์
ครับถูกประมาณ140มันก็อย่ามาวัด140บวกอยู่หรอก
ครับผมห้องไว้หลายปานใดครับ
15,000ครับ
15,000คือ150,000 บาท
แม่นแม่
นี่นะครับ FC พี่น้องครับ เดี๋ยวผมใจเบื้องข้างหลังนะครับ เพิ่นตั้งไว้ที่ 15,000นะครับ
แต่ว่าเราเฮ็ดว่าอีนี่ เอ้ย
ท้องได้จักเดือนแล้วครับเนี่ย
8 เดือนแล้วมั้ง
ท้องได้8 เดือนแล้วนะครับ สูง140บวก
แล้วหลอดมันก็7-8 พันแล้วนะหลอดเพิ่งมัน
ท้องกับตัวใดวะครับ
พญาหงส์ครับพญาหงส์
พญาหงส์พญาหงส์นี่อยู่จังหวัดใดครับ
อยู่บุรีรัมย์กับตัวมันตายเหรอ
โอ้
มันอยู่ตรงไหน
นี่นะครับ
นี่หลอดหันหลอดให้เพิ่นเบิ่งมีตัวหนังสือ
มีใบมีหลอดนะครับ
บอกคือฟาร์มเขาของแท้ครับหลอดแท้ครับบ่ปลอม
นี่ครับนี่รอด
หลอดแท้นะครับมีใบมีหลอด
ครับอันนี้ โฉนดแท้ครับ
พี่มีเบอร์โทรบ่ครับ
มีอยู่ครับเบอร์โทร
ครับขอเบอร์โทรนะ
082
ครับ
โอ้มันเป็นตัวจริง
848
ครับ
0138
ครับผมครับ
ห้อยหมูร้อยเอ็ด
ห้อยหมูร้อยเอ็ดนะครับผู้ใดมาควายตัวใดก็ลองโทรกับมาหา ห้อยหมูได้นะครับ พี่หมูขอทวนเบอร์โทรอีกรอบนะครับ
082
082
848
848
0138
0138นะครับ FC พี่น้องครับ
ครับผม
ตัวนี้ท้องกับพญาหงส์นะครับมีใบมีหลอดเรียบร้อยสูงประมาณ140บวกนะครับ นี่เดี๋ยวพามาสอบถามราคาควายนะพ่อสวัสดีครับ พ่อควายตัวนี้ตั้งราคาไปหลายปานไหนครับนี่
90
90 90,000นะครับ ตัวแม่หรือตัวผู้ครับนี่
ตัวแม่ครับ
เป็นควายสายใดพ่อคือตั้งไปหอด90,000ครับ
ไปเป็นอุดร
เป็นควายสายเพชรอุดร นี่นะครับ FC พี่น้องครับเดี๋ยวผมใจเบิง ควายราคา90,000เป็นควายแม่นางบ่พ่อนี่ ยังบ่ทันได้ท้องเนาะ สูงประมาณเท่าไหร่พ่อนี่
วัว
ร้อยเท่าไหร่ก็ครับ
133ขึ้น
133ขึ้นนะครับราคา90,000นี่นะครับ FC พี่น้องครับ พ่อมีเบอร์โทรบ่ครับ
061
061
8109
8109
506
506คุณพ่อซื้อหยังครับ
ต้อยครับ
ซื้อหยังกับพ่อ
ชื่อต้อย
คุณพ่อต้อยนะครับผู้ใดสนใจก็ลองโทรกับมาหาพ่อต้อยเพิ่นได้นะครับ
นี่ประกาศเรียน
พ่อขอทวนเบอร์โทรอีกรอบนะครับ
061
ครับ
8109 506
ครับ ครับผมครับขอบคุณหลายๆครับคุณพ่อครับ
90
เดี๋ยวพามาเบิ่งควายหน่อยอีกตัวหนึ่ง เป็นควายแม่หรือควายผู้ครับเนี่ย
กล้วยแม่ครับ
ควายแม่ ตั้งราคาไว้หลายเป็นไหนครับ
90,000ครับ
ตั้งราคาไว้90,000เป็นลูกของตัวไหนครับเนี่ย
เพชรลำพูครับ
ตัวไหนก็ครับ
เพชรลำพูครับ
เพชรลำพู นี่นะครับเป็นลูกของเพชรลำพูเบื้องอัตลักษณ์นะครับ ว่าได้รับการพัฒนาแล้วนะครับ FC พี่น้องครับ สูงประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
ประมาณ125
เท่าไหร่ก็
นี่แหละประมาณ125 26นี่แหละครับ
ประมาณ125 126นะครับ นี่นะครับ FC พี่น้องครับลูกของเพชรลำพูนะครับ ห้อยครับมีเบอร์โทรบอ
นี่ครับ
ครับขอเบอร์โทรนะครับ
062
062
176
176
0215
0215
ครับผม
ซื้อว่าจังไหนครับ
เสื้อมิ่นครับ
เสื้อมิ่น ครับผม เพราะว่าทุกคนที่เขามาในตลาดก็ใส่แมสนะครับเสียงอาจจะเบาไปนิดนึงครับกราบขออภัยท่านผู้ชม ผู้ฟังนะครับ FC พี่น้องครับ นี่พาเบิ่งอีกตัวหนึ่งอันนี้เป็นควายตัวแม่หรือตัวผู้ครับ
ตัวเมียจ้า
เป็นควายตัวเมีย ตั้งราคาไว้หลายปานใดครับ
ตั้งไว้77จ้า
ตั้งราคาไว้ 77,000ครับผม
จ้า ท้องได้4 เดือนแล้ว
ท้องกับตัวไหนครับ
อันเพิ่นโค้มโตจ้า
เพิ่นโค้มตัวพอพันควายแถวบ้านเฮาบ่เป็นควายพัฒนาหรือควายบ้าน
ค่อยพัฒนาจ้า
พัฒนาแล้วรู้บ่ว่าเป็นลูกของตัวใดพอนั่น
จ้า บ่รู้จ้า
บ่รู้เนาะ
ยายก็ซื้อเพิ่นมา
ซื้อเพิ่นมานะครับห้องไว้หลายปานใดก่อนนี่
77จ้ะ
77,000นะครับ มีเบอร์โทรบ่ครับ
นี่จ้า
ครับขอเบอร์โทรแน่
0988
0988
จ้า513
513
971
971
จ้าพ่อใหญ่ไอ
ครับผมครับอยู่จังหวัดใดครับเนี่ย
อยู่นี่ล่ะจ้า
สารคามเฮานี่
ไอ้ย่างตลาดอำเภอย่างตลาด
โอ้มาแต่ย่างตลาด
จ้า
กาฬสินธุ์
จ้า
มันกับบ่ไกลจากอำเภอเมือง มหาสารคามนะครับไปซี่พี่น้องครับตลาดบ้านหันนะครับ
ตัวนี้ยาย สามมาสี่ตัว
ครับ นี่พามาเบิ่งอีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้เพิ่นเปิดไว้ที่65,000นะครับ FC พี่น้องครับ เจ้าของคนเดียวกันนะครับ ตัวแม่หรือตัวผู้ครับนี่
ตัวเมียจ้า
ตัวเมียนะครับ
ตายกบจ้า
ท้องบ่ครับนี่
คนนี้กล้วยน้อยอยู่จ้า
ควายน้อยอายุประมาณเท่าไหร่ฮึ
ปีกว่าๆนี่ล่ะ
ประมาณปีกว่าๆนะครับ นี่นะครับเจ้าของเพิ่นนะครับ ราคาหลายปานใดครับนี่
65จ้าเปิดไว้
65ตัวนี้75ครับขอทวนเบอร์โทรอีกรอบนะครับ
0988
0988
513
513
971
971
พ่ออย่าไอ นี่อีกชุดหนึ่งเนาะทั้งนี้
นี่นะครับมาพ่อพี่ห้อยเดชเป็นนายห้อยมาจากจังหวัดพะเยานะครับ เมื่อปีที่แล้ว
มีผู้เดียวนี่ล่ะชื่อ
ที่ผมเคยถ่ายคลิปไว้ตัวละ20,000นะครับปีนี้ก็มาพ่อพี่ห้อยเดชนะครับพี่ห้อยเดชมื้อนี้ได้ควายจักตัวแล้วครับมื้อนี้
ได้10 กว่าตัวแล้ว
ได้10 กว่าตัวแล้วราคาประมาณเท่าไหร่ล่ะครับ
30,000 กว่าก็ซื้อ 20,000 กว่าก็ซื้อ
ครับ ส่วนมากจะเอาเป็นควายเนื้อหรือควาย
เอาทั้งเลี้ยงทั้งควายเนี่ย
เอาทั้งควายเอาไปเลี้ยงแต่เอาทั้งควายเนื้อ
ซื้อมาขายไป
ครับผมครับ ตอนนี้มักตัวไหนอยู่ครับพี่ห้อยเดช
มาคู่นี้
ครับ
คู่นี้มัน50,000 กว่า รอด60,000
ครับ
บ่ต้องเอิ้นห้อยเดช
เดี๋ยว
แกจะเอา
ตัวนี้เท่าไหร่ก่อนนี่
แกจะเอา32,000
ครับ
ผมให้แค่ รอด30,000เพราะว่า
รอด 30,000
ครับ
ครับผม นี่นะครับเป็นภาษาของ
เนี่ย
ภาษาเหนือภาษาพะเยาเพิ่นว่ารอด 30,000 ก็คือ บ่ถึง 30,000 บ่ครับ
ครับบ่ถึง
บ่ถึงนะครับ
แต่
นายฮ้อยเพิ่นซื้อได้นะครับ
ถ้าควายเลี้ยงมันก็เป็นราคาอยู่
ครับแต่เอาไปเลี้ยงก็เป็นราคา
เอา มันบ่แม่นเนาะราคามันพัน ขายบ่ได้ ถ้า5,000อ่านไปขายได้แต่ซื้อฮอด40,000บ่หรอก แต่บ่ต้องว่า5,000หรอก มันอ่านขายได้เด้นี่ขนาดตัวของพ่อหำนี่ราคา
พอนี่เป็นควายของผู้ใดครับนี่ ผู้สูงใหญ่งามครับแต่ ตัวนี้ห้องไว้หลายปานใดครับพี่
อยากได้ไปแค่5,000เท่านั้นครับหมองสิเอา
สิเอากาย 5,000
35,000ครับหมองสิเอาเลย
หมอสิเอาเลย 35,000 บาท
ครับผม
โอ้ ควายตัวใหญ่นะครับสูงประมาณ100เท่าไหร่หื้อนี่
140นี่ครับ
140 35,000
ครับ
นี่นะครับพี่น้องครับ ว่ามันตัวน้อยๆนะครับ 35,000 เองนะครับแต่ว่าเป็นควายตัวผู้ นั่นนะครับเบิ่งใส่กันกับผู้อื่นเพิ่นตะปอแต่แปะน้อยๆตลอดแต่แลอยู่ข้างๆนั่นนะครับ
ไม่ได้กับ เกี่ยวกับนั่นนะ
พี่ มีเบอร์โทรบ่
มีอยู่ครับ
ครับขอเบอร์โทรแน่
061ครับ
ครับ
037
ครับ
6894ครับ
ชื่อว่าจังไดครับ
ทวินครับ
อยู่บ้านใดครับพี่
บ้านไพศาลตำบลนาโพครับ
จังหวั
มหาสารคามนะครับ
ดมหาสารคามนะครับ 35,000 นะครับ FC พี่น้องครับควายผู้ตัวนี้
ครับ
สูงประมาณ140บวกนะครับ พี่ขอทวนเบอร์โทรอีกรอบนะครับ
03 เอ้ย061
061
037
037
6894
6894 นะครับ
ครับผมครับ
นี่นะครับ 35,000 นะครับ FC พี่น้องครับ
เอา7,700เอา77,000ไป
เนี่ยเพิ่นกำลังต่อรองราคาควายกันอยู่นะครับ
77,000ตัวละ70,000กว่าบาท 80,000กว่าบาท
เมียนแล้วเมียนมาเป็น <laughs> เมียนแต่นุ่นหมด
ก็เจ้าไอ้ข่อย70,000นี่เดียวเขาเห็นลูกอ่ะ ข่อยบ่แยก แต่ว่ามันบ่ให้พร้อมกัน
เอาเต็มอยู่
เอาก็เจ้าเลี้ยงบ่ดีเฮ้ย ก็เจ้าให้ข่อย70,000นี่แม่มันหนึ่งข่อยบ่ขาย
เขาขายตุ่มแม่
ลูกอะไรเนาะ
ลูกเบิ้มแม่ก็ทับเบิ้ม
นี่นะครับ FC พี่น้องครับ เบิ้งลูกของเบิ่มนะครับ หน้าโหนกใหญ่ข้อใหญ่ ขนาดแม่เป็นควายบ้านๆนะครับ เห็นอยู่ตลาดนัดบ้านหันจังหวัดมหาสารคามนะครับ พ่อควายแม่ลูกนี่พ่อห้องไว้หลายปานใด
195,000
195,000 บาทนะครับ FC พี่น้องครับ ลูกเป็นลูกของเบิ้มพันล้านตัวนั้นนะครับ ตอนนี้ก็ท้องอยู่กับเบิ้มพันล้านนะครับท้องได้จักเดือนละพ่อ
ท้องได้4 เดือน
ท้องได้4 เดือน มีใบมีหลอดบ่
มี
มีใบมีหลอด ราคา 195,000 บาท
95,000
พ่อมีเบอร์โทรบ่
089
089
577
577
36
36
73
73พ่อซื้อว่าจังไดครับ
คือว่าบัวลี
อยู่จังหวัดใดพ่อ
อำเภอกันทละจังหวัดสารคาม
ครับ มาจากกันทราจังหวัดมหาสารคามนะครับ สูงหลายปานใดพ่อนี่
35 36นี่ประมาณนี้ละ
สูงประมาณ135 36นะครับห้องไปที่195,000 บาทนะครับควายแม่โค้มซื้อ2ได้3นะครับท้องกับเบิ้มพันล้าน ลูกสาวตัวนั้นก็เป็นลูกของเบิ้มพันล้านนะครับ ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามคุณพี่เพิ่นได้นะครับ
ลูกจังไงบ่หลุด200,000ใช้เนื้อลูกนี้ บ่โดนขนาดนี้ ให้ก็ดี
7,000เอาไว้ไป500
เราไม่ได้500
เออนั่นไปขึ้นรถ เบี้ยผู้จัดการไป
ซื้อตัวนี้บ่ได้กับ
เออเอาไปขึ้นรถ
ไปขึ้นรถไอ้สุวัสดิ์
ปลาขอบนึง
ตัวหนึ่งรอให้เหลือแต่เฮา
นี่นะครับ เพิ่นซื้อควายเพิ่นมา เอาบ่หน่อยนะครับขาประจำนั่นนะครับ เสือไล่ที่กำลังจดบันทึกนั่นนะครับ
คนลำด้วยไปแล้วเอา ไปไอ้จริงๆนู่นละ
ไป5,000ไป
นี่นะครับ นับเอานับเอาสี่เอาสี่เอาเลยนะครับเพิ่นเป็นขาประจำนะครับ
ไปหลอด6,000เลยเด้อ ไปหลอด6,000ไหนเนี่ย
เอาไปจังหวัดพะเยานะครับ ที่เพิ่นเป็นขาประจำเนี่ยคนใส่หมวก
เสีย เอาขึ้นรถเอาเงินนะ 7,000 7,000โอ้ยผมก็ขายมาได้
จังหวัดตัวนี้
6,000นั่นนะไป
จังหวัดเลย
บ่ได้เฮียบ่ได้พี่บ่ได้
เอาบอกว่าต้องแก้คนละ
ครับไป7,000ครับ
บ่ได้แม่นะ
พ่อครับควายตัวนี้ตั้งราคาไว้หลายปานใดพ่อ
120,000
120,000ตัวเดียวบ่ครับ
ตัวเดียวครับลูกเบิ้มครับ
ตัวนี้ลูกของเบิ้มพันล้าน ตัวแม่หรือตัวผู้ครับ
ตัวแม่ครับมีใบมีหลอด
มีใบมีหลอดพร้อมนะครับใส่ขอเบิ้งได้พ่อ เพิ่นห้องไว้ที่120,000นะครับ
120,000ซื้อๆนะครับตัวเดียว
แสนเท่าไหร่ก็
120,000ครับ
120,000นั่นนะครับ นี่มีใบมีหลอด
ครับ
สูงหลายปานใดพ่อนี่
สูง132ครับ
สูง 32
บ่น้อยครับ
สูงประมาณ
132ครับ บวก 33
132 พ่อมีเบอร์โทรบ่
093
093
5460
5460
ครับ554
554
ครับพอเสริมผู้ใส่
ครับผม
ติดต่อได้ครับ
เดี๋ยวพ่อผมขอทวนเบอร์โทรอีกรอบนะเว้าซ่าๆได้พ่อ
093
ครับ
5 093 5460
093 5460
5460 554
554
ครับ
พ่อซื้อว่าจังไหนครับ
พ่อเสริมครับ
พ่อเสริม
พ่อไส้ครับ
ผู้ใช้จังหวัดขอนแก่นฝนเป็นบ่
ร้อยเอ็ดครับร้อยเอ็ดพ่อไส้ร้อยเอ็ด
ผู้ใช้ร้อยเอ็ดนะครับ
ครับ
นี่นะครับ FC พี่น้องครับ120,000ลูกเบิ่มพันล้าน นะครับ อัตลักษณ์พานชัดเจนมีใบมีหลอดนะครับ
67,000
นี่ครับพามาเบิ่งควายดอน เปิดไว้หลายปานใดพ่อนี่
67,000
67,000เป็นลูกของตัวใดครับ
ลูกว่าเพชรพ่อไส้ครับ
ลูกของเพชรโพไซเพชรโพไซอยู่ร้อยเอ็ดนี่
พ่อไส้นะ
ครับผมครับ เป็นควายแม่
พ่อแม่ครับ
สูงประมาณเท่าไรพ่อ
สูง133นะครับ
สูง133นะครับ
ครับ
เพชรโพไซนี่เป็นควายดำควายดอน
พ่อรอนครับ
เพชรโพไซเป็นพอพันธุ์ควายดอน เปิดราคาไว้หลายเป็นไงก็พ่อ
67,000
67,000
67,000
67,000 บาทนะครับ
ต่อรองได้ครับ
ครับผมครับ พ่อขอทวนเบอร์โทรอีกรอบนะซาซาครับ
093
093
5460
5460
554
554
ครับ
พ่อซื้อว่าจังไหนก่อนครับ
พ่อเสริมพ่อไส้คือเก่าครับ
พ่อเสริมโพไส้นะครับ FC พี่น้องครับ
พ่อไส้ได้เอ็ดนี่ครับ
ห้องไว้หลายปานใดก่อนครับ
45,000ครับต่อรองได้ครับ
45,000ต่อรองได้ สูงหลายปานใดครับนี่
สูง127ได้อยู่ครับ
สูง127นะครับ
ครับ
อ้วนท้วนสมบูรณ์งามตะเปาะเลยนะครับ FC พี่น้องครับ พี่มีเบอร์โทรบ่
มีอยู่ครับ
เบอร์หยังครับ
0611
0611
533
533
362
362
ห้อยตุ้ยเมืองโพชัยครับผม
45,000
ครับผม
ครับ
ต่อรองได้100 กิโลเมตรส่งฟรีครับผม
100 กิโลเมตรส่งฟรีเนาะครับเนาะขอทวนเบอร์โทรอีกรอบนะครับ
0611 533 362ห้อยตุ้ยเมืองโพชัยครับผม
ครับผมครับ ครับพี่เอาควายมาจากตัวครับนี่
มาสองตัวครับ ขายตัวหนึ่งครับ
ขายไปตัวหนึ่งแล้ว
ครับ
เหลือตัวเดียวนี่บ่
ครับ
ห้องไว้หลายปานไหนครับนี่
35ครับ
35
35,000 บาทครับ
ตัวแม่หรือตัวผู้ครับ
ตัวแม่ครับ
ตัวแม่นะครับสูงประมาณเท่าไหร่ครับนี่
ควายรถครับ สูงประมาณนั้น127นี่แหละครับ
ราคาหลายปานใดกับพี่
35,000ครับ
35,000 บาทนะครับ
ครับ
พี่มีเบอร์โทรบ่
มีอยู่ครับ
ครับขอเบอร์โทรหน่อยพี่
098
098
664
664
5045
5045
ห้อยรถ
ครับผม
หนองกรุงศรี
หนองกรุงศรีกาฬสินธุ์เนาะครับ
ครับ
เดี๋ยวพามาเบิงแม่ลูกนะครับ FC พี่น้องครับลูกตัวแม่หรือตัวผู้ครับนี่
ตัวแม่ครับ
ลูกตัวแม่ได้จักเดือนละน้อนี่
ลูกตัวแม่ได้6 เดือนแล้ว
เดี๋ยว6 เดือนลูกของตัวไหนครับนี่
ลูกบนบ้านนี่ดิ
ลูกบ้านๆนะครับ ห้องไปหลายปานไหนครับนี่
ห้องไป87
87,000สูงหลายปานไหนครับตัวแม่เพิ่นนี่
สูง137
สูง137นะครับลูกก็เป็นตัวแม่
ตาก็เอากันจีดอก
หน้าตานี่นะครับ ผู้ใดอยากได้เอาไปพัฒนานะครับหนังหนาซาใหญ่นะครับ อ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับ ที่มีเบอร์โทรป่ะครับ
สดๆเลย นี่ครับ 064
064
601
601
1662
1662ซื้อว่าจังไดครับพี่
ห้อยสนย่างตลาดครับ
ย่างตลาดนะครับห้อยสวนเนาะครับ
ครับผม
ครับกล่าวถึง FC พี่น้องที่ติดตามช่องของวิทย์ ภูดินนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรก็แสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้นะครับผมก็จะลาคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับตลาดบ้านหัน อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ ครับขอบคุณหลายๆครับ